เรื่องของอนาคตเมืองการบินอู่ตะเภาครับ อาจารย์ครับ มีข่าวมาว่าทาง อี ซี เคาะแล้วว่า จะเดินหน้า จะนับหนึ่งนะฮะโครงการเมืองการบินอู่ตะเภาเสียทีหนึ่งในกลางปีนี้
ครับ
ดูแล้วมันมันทำได้จริงๆหรือเปล่าอาจารย์
เท่าที่ทราบจากข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับคืออย่างนี้ครับ โครงการการบินอู่ตะเภาเนี่ยได้รับการผ่อนผันจากรัฐบาลไปแล้วนะครับตั้งแต่ปลายปี หกหก ประมาณนั้นสมัยคุณประยุทธ์นะครับ นะครับมีการเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเลยเพื่อให้ ผู้รับ สัมปทานอันนี้เนี่ยทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่เป็นภาระเขาก็อ้างสามเรื่องเรื่องสภาพเศรษฐกิจเรื่องโควิดแล้วก็สงครามรัสเซียยูเครน
อ่า
นะครับแก้ไปประมาณหลักๆก็แก้ไปห้าข้อ
อืม
นะครับหลักๆก่อนก็คือการขยายสัญญานะครับจากเดิมเนี่ยสามปีบวกสี่สิบเจ็ดปี operate นะครับสามปีเนี่ยสร้างสี่สิบเจ็ดปีเนี่ย operate ก็จะอยู่ประมาณห้าสิบปีนะครับเขาก็มาขอแลกบอกว่าเขาจะลงทุนเพิ่มให้อีก สี่หมื่น ล้านเลยในช่วงเนี้ยแต่ว่าขอขยายสัญญาออกไปนะครับอาจะจะขยายเท่าไหร่ก็ก็มาดูกันในข้อต่อไปนะครับ อันที่สองก็คือต้องหาเงินกู้ให้เขาเพราะเขาหาเงินกู้ไม่ได้นะราคามันแพงต้องหาเงินกู้ราคาถูกให้เขาอันที่สามก็คือลดการลงทุนในแรกๆครับเนื่องจากว่าเขาก็บอกว่าการประมาณการเนี่ยมันไม่ถึงอย่างที่เขามองเอาไว้ประมาณสัก ห้าจุดเก้า ล้านคนที่ที่เขาเริ่มนะครับ ยังไงมันก็ไม่ถึงเพราะฉะนั้นเขาก็ขอลดอ่าอ่าเขาเรียกว่าขยายการลงทุนแล้วกันนะครับจากเดิมเนี่ยสี่เฟสจะกลายเป็นหกเฟสอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ จะต้องเฟสแรกจะต้องรองรับได้สิบสองล้านคนอะไรแบบนี้แต่เดิมมันก็อยู่ ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านคนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับพูดง่ายก็คือว่า forecast ของผู้โดยสารที่จะไปใช้ในในอู่ตะเภาเนี่ยมันจะลดลงนะครับก็เลยไม่สามารถจะดำเนินการได้แล้วก็ในปีสุดท้ายถ้าสมมุติว่ามันเกี่ยวเนื่องกันที่บอกว่าเมื่อกี้ สี่หมื่น นะครับข้อนี้มันจะบอกเลยว่าในสิบปีสุดท้ายเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ย คนมาใช้บริการก็ไม่ถึงเกณฑ์อย่างที่บอกก็คือหกสิบล้านคนเนี่ยนะครับก็ให้ลดการลงทุนลงอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ไปทิ้งไว้ปีท้ายๆถัดจากนั้นมาเนี่ยนะครับมันก็มีการเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนการจ่ายรายได้พูดง่ายๆคือ
ครับ
delay payment นะครับ delay ออกไปไม่ไม่ต้องมาจ่ายทันทีเก็บได้อะไรได้อาจจะมีค่าเสียโอกาสอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะอันที่ห้า ปรับนับหนึ่งใหม่ครับพี่จิระ ฟังแล้วงงใช่ไหมครับปรับนับหนึ่งใหม่ก็แปลว่าสมมุติว่าสร้างเสร็จแล้วสามปีมันจะต้องนับหนึ่งในปีถัดไปถูกไหมครับ
อ่า
ถ้าผู้โดยสารยังไม่ถึง ห้าล้านหกแสนคนครับ
ยังไม่นับ
ให้ให้ operate ไปเรื่อยๆยังไม่นับหนึ่งให้ operate ไปเรื่อยๆ operate ไปเรื่อยๆนะครับแต่ในเวลานี้เนี่ยให้ขยายไปไม่เกินห้าปี
อืม
นะครับแล้วก็ในห้าปีที่ extend พิเศษเนี่ยยังไม่นับหนึ่งเนี่ยให้จ่ายค่าเสียโอกาสให้กับทาง อี อี ซี หรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยหนึ่งร้อยล้านบาทบวก ส่วนเพิ่มไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แทนที่จะต้องไปจ่ายค่าเช่า แปดร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อปีอะครับ ก็จ่ายร้อยเดียวในช่วง ห้า ปีแรกนี่คือดึงไปยังไง ถึง ห้าจุดหก ล้านก็ trigger แล้วก็ค่อยนับหนึ่งอีก สี่สิบเจ็ด ปี และใน สี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะครับ หลังจากบวกตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ารายได้ยังไม่ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน รายได้ภาครัฐนะครับ
ครับ
จากการคำนวณอะไรก็แล้วแต่ให้ขยายอายุการสิ้นสุดสัญญาออกไปอีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะนั้นมันก็ดูเหมือนว่ามันก็ตอบโจทย์ได้หมดนะครับ การลงทุนที่สัญญาไว้แต่เดิมจะลงเป็นเป็นแสนล้านเลยเนี่ยอาจจะไม่ถึงก็ได้ ถ้าถ้าคนไปใช้บริการมันไม่ถึง
ครับ
นะก็ลดสัดส่วนลงมาอะไรลงมานะครับ จากแต่เดิมที่แหมต้องได้เท่านี้ลงทุนเท่านี้ลดลงเท่านี้ไปเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะทั้งนับหนึ่งช้าทั้งนับสี่ทั้งนับห้าสิบช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ อันนี้คือทำไปแล้วเมื่อปีหกหกนะครับ เหลืออย่างเดียวครับที่จะต้องเคลียร์ให้ได้คือแล้วไอ้ตัว สามสนามบินจะไปถึงเมื่อไหร่
จำเป็นต้อง
ตรงนี้คือประเด็น
จำเป็นต้องพึ่งไหมฮะสามสนามบินถ้าจำเป็นจริงไปทำไปก่อนได้ไหมฮะ
ณวันนี้เขาบอกว่าเขาจะไม่รอณวันนี้นะครับเขาจะไม่รอเพราะว่าเขาสามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้เลยโดยที่ไม่ไม่จะไม่รอสามสนามบินเขาว่างั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรต่างๆที่มันจะเริ่มนับหนึ่งของการก่อสร้างก็คือรอไอ้ตัว notice to proceed
ครับ
ก็คือ เอ็น ที พี ที่เขาบอกเนี่ยนะครับเขาจะให้เริ่มประมาณ สิบแปด เมษายน หกแปด นะครับ บริษัทนี้ บริษัทนี้เนี่ยแน่นอนอ่ะผมก็คิดว่าถ้าผมเป็นเขาเนี่ยผมก็คิดว่าเมื่อสามสนามบินมันมาไม่ถึง
อืม
นะครับก็อาจเป็นได้ว่าประชากรที่จะไปใช้ประโยชน์นู่นนี่นั่นก็จริงก็ดีเนี่ยมันอาจจะ ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อไม่เป็นตามที่คาดการณ์เนี่ยแน่นอนมันก็จะส่งผลกระทบต่อ โครงการหลายๆโครงการที่อยู่ในนี้เพราะอย่าลืมนะพี่จิระไอ้โครงการนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่
สนามบิน
อะไรอะทำสนามบินอย่างเดียวนะพี่จิระมันเป็นคอมเพล็กซ์มันเป็นศูนย์การค้า
อืม
มันเป็น
เมืองใหม่เลย
ไมซ์มันเป็นการแสดง สินค้า exhibition มันเป็นโรงแรม
อืม อืม
สนามแข่งรถร้านอาหาร
อืม
medical tourism hub สนามแข่ง Formula วัน และ entertainment complex ครับพี่จิระ อ่าจะอยู่ในนี้เลยครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับสัมปทานห้าสิบปีเนี่ยนี่คือเป็นเป็นเมืองที่ที่ที่อะไรเป็น destination
ครับ
เลยนะครับต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับแน่นอนว่าในอนาคตถ้ากฎหมาย
อืม
entertainment complex ไม่ออกหรืออะไรไม่ออกมาแต่มันก็ยังเป็นศูนย์การค้าหรือว่าเป็น ศูนย์จัดแสดงนิทรรศการ
ครับ
อะไรต่างๆระดับโลกได้เพราะฉะนั้นที่คุณกึ้งบอกว่า ก็อด เซเว่น มาแล้วมันไม่มีการแสดงคอนเสิร์ตระดับโลกเนี่ยนะครับต้องไปโชว์ซิกแพคออกออก Facebook เนี่ยอันนี้มีอันนี้มี นะคุณคุณไม่ต้องเสียดายมีแน่นอนอยู่ในเมืองการบินอันนี้นะครับเขาเรียกก็เป็น
อ่า
Airport City เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ถ้าดูแล้วเนี่ยองค์ประกอบของเมืองเนี่ยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันก็สมบูรณ์มากๆเลยนะครับแถม เขาจะมีการแก้กฎหมายเพื่อจะทำให้สามารถที่จะ อะไรขายเหล้าได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> แล้วก็ร้านอาหารหรือร้านค้าก็ไม่ต้องเสียภาษีแบบ duty free พี่จิระนะครับนี่เลยนี่เลยนี่เลยไม่ต้องเสียภาษีด้วยเป็น duty free เป็นอะไรพวกนี้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่ก็สมบูรณ์นะครับแถมใน อี อี ซี เนี่ยมันได้มากกว่านั้นอีกครับมหาวิทยาลัยที่อยู่รอบๆตัวนี้เนี่ยก็สามารถจะมาเปิดได้เลยนะครับแล้วก็ถือว่าหลักสูตรหรืออะไรต่างๆก็ก็ก็ผ่านไม่ต้องมาผ่านกระบวนการปกติ
อ่า อืม ครับ
และกฎหมายใหม่ที่จะประกาศใน อี อี ซี พี่จิระก็เห็นใช่ไหมครับจะมีการยกเว้นอะไรตั้ง ห้าหก ตัวเนี่ยทั้งกลต
อ่า
ทั้งตลาดหลักทรัพย์ทั้งแบงก์ชาติทั้งอะไรพวกเนี้ยจะจะโปรโมทให้เป็น
อืม
crypto city ซะด้วยซ้ำพี่จิระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเมืองโอ้โหมันเป็น
อ่า
golden city หรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นผมก็คิดว่าถ้ามอง privilege อะไรต่างๆที่สวมอยู่บน อี อี ซี เนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าไม่ลงก็ไม่รู้จะว่าไงละ
ครับ อ่า
บวก ผมคิดว่าถ้าเจรจากับทางเอเชียเอราวัณไม่ไม่ครบเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้เนี่ยแล้วไม่เกิดไอ้ตัวความเร็วสูงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอ่าเขาเรียกว่ามี ขุมทองมีทองอยู่ในอยู่ในอ่าดินอยู่นะฮะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่จิระ
อะไรครับ
มันมันอ่ารถไฟปกติของของ ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะผมเคยนำเรียนไงครับว่าถ้ามันทำโครงการให้ครบถ้วนนะครับก็คือจากบางซื่อมาที่หัวหมากผ่านมักกะสันผ่านอะไรต่างๆมาเนี่ยมันก็คือสถานียกระดับดีๆนี่เองนะครับแล้วก็พัฒนาทางสามทาง
อืม ครับ
ที่มาจาก หัวหมากจนถึงลาดกระบังแล้วก็ทางคู่จนถึงท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยคุณต่ออีกหกสิบกิโลเมตรก็มาถึงอู่ตะเภาแล้วครับ
ไม่ต้องความเร็วสูงเป็นความเร็ว
ไม่ต้องความเร็วสูงเลยครับเพราะความเร็วสูงอันนี้มันก็เป็นความเร็วสูงที่แบบ
ปกติ
average speed จริงๆเนี่ยมันไม่มีทางถึงนะครับ average speed เต็มที่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบก็เต็มที่แล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยสายสีแดงออกแบบให้วิ่งสูงสุดได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ่า
และพี่จิระมองดูสถานีต่างๆที่สร้างเสร็จแล้วสิครับมันเป็นสถานีที่ไม่แพ้
อืม
Airport Link นะครับ
อ่าใช่
นะครับที่สร้างอยู่ที่ลพบุรีก็ดีที่กำลังจะสร้างอยู่ที่โคราชก็ดีหรืออะไรก็ดีหรืออยู่ที่ขอนแก่นก็ดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทันสมัยแล้วก็ออกแบบให้สอดคล้องกับการเขาเรียกว่าการ
อ่า อืม
อ่า flow ของคนนะการขึ้นลงหรือเหมาะกับสภาพแวดล้อมที่อยู่ในบริเวณนั้นเช่นขอนแก่นมีประตูเมืองก็ออกแบบ
ครับ อ่า
ให้สถานีสอดคล้องไปกับประตูเมืองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้นมันก็เป็นอะไรที่มันไม่ได้ด้อยครับอย่าไปมองสถานีปกติ
อ่า
ไม่มีอีกต่อไปละนะครับชานชาลาต่อไปชานชาลามาตรฐานคือชานชาลาสูงครับ
อ่ายกระดับ
พี่จิระจะไม่ต้องเดินขึ้นสามก้าวขึ้นรถไฟแล้ว
อืม
นะครับชานชาลาจะอยู่ในระดับเดียวกับรถไฟเพราะนั้นหนึ่งก้าวเข้ารถไฟเลยเนี่ยเป็นต้นนี่คือเปลี่ยนเป็นมาตรฐานแล้วเขาเปลี่ยนอะไรไปเยอะนะครับหลังจากที่มีสายสีแดงครับพี่จิระ
อืม ครับ อ่า แปลว่าเมืองการบินมีอนาคตตอนนี้ทางบางกอกแอร์เวย์เป็นเจ้าภาพใหญ่เป็นผู้ที่ประมูลได้
ครับ
แต่มา บี ที เอส ด้วยป่ะอาจารย์
ใช่ครับ ด้วยครับสามสามรายครับครับก็จะมีมีผู้รับเหมาด้วยมีเอ่อมีเอ่อซีโนไทยเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ด้วย ซึ่งซึ่ง อ๋อ ก็แปลว่าเดินหน้าต่อไปได้อย่าไปรอรถไฟสามสนามบินซึ่งมันคาราคาซังก็สามารถที่จะพัฒนาโครงการการรถไฟทำแบบ
ครับ
Airport Link เนี่ยไปถึงจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงระยองได้ในเวลาน่าจะชั่วโมงกับเศษๆใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับไม่ไม่ได้มีปัญหาเลยครับครับแล้วก็
ลงทุนน้อยกว่าด้วย ทุนน้อยกว่าด้วย
ลบงบลงทุนน้อยกว่าเยอะเลยครับเพราะไม่ต้องสร้างใหม่วันนี้มันมีอยู่แล้วพี่จิระสามรางตั้งแต่อ่าหัวหมากไปจนถึงลาดกระบังแล้วก็สองรางทางคู่นะครับแน่นอนว่ามันอาจจะต้องมีการบริหารจัดการแต่ไม่ได้เป็นประเด็นเลยครับเพราะทางคู่แล้วรถมันไม่ต้องรอหลีก
อ่า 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 อ่า
มันสวนกันได้อยู่แล้วเพียงแต่ไปออกแบบสถานีเพื่อให้รถสินค้ามันจะไปวิ่งปนกับรถสินค้านะครับพี่จิระ
อ่า อ่า
อ่ะก็จัดรถสินค้าให้มันหลบหลีกไปอะไรไปก็ต้องมีการลงทุนไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่มีนะครับแล้วก็ติดระบบรถไฟฟ้าให้จนถึงอ่าอ่าอ่าอู่ตะเภาเลยเนี่ยนะครับสถานีสุดท้ายเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้โทษทีเพราะว่าอ่าวันนี้เนี่ยมันยังไปไม่ถึงครับพี่จิระมันมาหยุดอยู่ประมาณพัทยาใต้ อ่าสุดท้ายเนี่ย
ทำใหม่เลยได้ไหมยกระดับ
ครับ
ทางคู่ให้
ต้องต้องทำใหม่ครับพี่จิระต้องทำใหม่ที่ที่ผมนำเรียนก็คือทางคู่จะต้องยกระดับซึ่งปัจจุบันมันยกระดับอยู่แล้วนะครับบางช่วงก็ยกระดับเพื่อจะให้ไม่ต้องให้มีการตัดผ่านเพราะมันจะอันตราย
อ่า อืม
ตอนที่ออกแบบไว้เนี่ยก็คือว่ามันวิ่งได้ทั้งสองระบบเลยนะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการไปไหนมาไหนได้แล้วก็อ่าสายนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอะไรที่เชื่อมมาจากสายตะวันตะวันออกเฉียงเหนือสายโคราชมันจะวิ่งผ่านอ่าอ่าคลองสิบเก้ามาทางมาบอ่ามาบกระเบาคลองสิบเก้าแก่งคอยครับคลองสิบเก้ามาแล้วก็มาทะลุอ่าที่ศรีราชาครับมามามา merge กันเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ลูกค้าเต็มไปหมดเลยถ้าถ้าคุณคิดว่าจะหาประโยชน์ได้จากตรงนี้เพราะว่าทางมาบกระเบาแก่งคอยเนี่ยนะครับมันก็จะมีรถไฟความเร็วสูงอ่าไทยอะไรอ่ะไทยจีนอ่ะที่เราเรียกกันนะครับไปจนถึงโคราชอยู่แล้วนะแล้วก็มันก็จะมีสามารถที่จะมีสถานีร่วมแล้วก็เอาคนเข้ามาที่ตรงนี้อ่า entertainment complex ตรงนี้ได้อ่าอย่างอย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวขอให้มีการบริหารจัดการให้ดีเท่านั้นเองแล้วก็ระยะเวลาที่เหลืออยู่ สี่ห้า ปีเนี่ยถ้าลงทุนจริงๆนะครับแล้วก็ มีการออกแบบหรืออะไรจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็เสร็จพอๆกับรถไฟความเร็วสูงนะครับเพราะอย่าลืมนะรถไฟความเร็วสูงยังไม่ได้นับหนึ่งเลยแม้แต่แม้แต่ต้นเดียวนะครับนะและแถมคุณยังต้องแบกรถไฟความเร็วสูงไทยจีนอีกและจะต้องแบกตัวสายสีแดงที่อยู่ในเมืองอีกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่จะต้อง
อืม อืม
revise ครับ
ก็ไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าคาราคาซังเหลือเกิน
ครับ
รถไฟสามสนามบินนี้ อย่าไปหวังสูงแล้วไม่สำเร็จไม่งั้นเมืองการบินก็จะไม่เกิดสามารถทำไปได้เลยนะโดยแก้ไขการเชื่อมต่อให้มันให้ให้อยู่ภายใต้งบที่สามารถที่จะดำเนินการได้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ทีเดียวครับ
ก็ ก็จะเกิดขึ้น Entertainment Complex ศูนย์การประชุมอะไรเมืองใหม่จะเกิดขึ้นได้ในเวลา สี่ห้า ปีน่าจะเกิดขึ้นได้นะอาจารย์นับจากนี้ไปถ้าเริ่มเริ่มเดินหน้านับหนึ่งปีนี้นะ
ใช่ครับในสัญญาเขาระบุเลยนะครับว่า develop ภายในสามปีเองครับพี่จิระแต่มันเป็นเฟสนะครับเป็นเฟสอ่าต้องไปดูว่าในสี่เฟสซึ่งปัจจุบันแบ่งเป็นหกเฟสแล้วนะครับแต่แต่ละเฟสจะเป็นยังไงบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่าอันไหนได้กำไรเขาก็ลงอันนั้นก่อนอยู่แล้วครับ
โอ้ล่ะ นะ ครับ ครับ
ครับก็ต้องดูกันว่าอ่าอ่าแล้วก็มีศูนย์ซ่อมด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันน่ะเขาจะให้สิทธิ์กับทางการบินไทย
อืม ครับ
ในฐานะรัฐวิสาหกิจนะครับได้สิทธิ์นะครับต่อไปเขาก็จะยกสิทธิพิเศษทิ้งละแล้วก็ให้มาประมูล นะแต่ว่าการบินไทยเองก็ไม่ใช่ด้อยนะครับการซ่อมบำรุงของการบินไทยก็เป็นหนึ่งในในภูมิภาคนี้เหมือนกันก็ก็ดูดีๆก็แล้วกันครับ
อืม ครับ ก็อาจจะเข้ามาประมูลในฐานะที่เป็นเอกชนแล้วใช่ไหมตอนนี้นะ
ครับใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าโครงการนี้ยังมีอนาคตอยู่ แม้ว่าโครงการรถไฟสามสนามบินจะยังไม่ชัดเจนก็ตามนะเพราะว่าเห็นบอกว่าต้องต้องไปให้อ่าเอราวัณไปดูสัญญาที่อัยการแก้เอาไม่เอาก็ต้องมาปรับปรุงกันอีกทีเสียเวลาเยินเยอะเดินหน้าไปเลยเมืองการบินนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ลักษณ์ครับที่ให้ความชัดเจนเห็นอนาคตนะฮะของเมืองการบินอู่ตะเภานะครับวันนี้ขอบคุณครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณมากครับพี่ครับผมสวัสดีครับ